Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't come.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะพาไปชมรถเข้าใหม่ประจำวันของ เอกออโต้คาร์กันนะคะ คลิปนี้นะคะเมย์จะพาไปชมรถ MITSUBISHI ALL NEW TRITON 2.5 GL Mega Cab ตัวเตี้ย Minor Change ABS Airbag เกียร์ธรรมดาปี 2018 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยนะคะ มาพบกับกระบะพันแกร่งสายซิ่ง MITSUBISHI ALL NEW TRITON สีดำสวยๆกันเลยค่ะ กระจังหน้าโลโก้โครเมียม ไฟส่องสว่างคู่หน้าสว่างสว่างสวยๆ คันนี้แถมล้อแม็กใหม่ยางใหม่ด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้ยาวๆทั้ง 4 เส้น ไฟเลี้ยวติดข้างตัวรถ มือดึงจับโครเมียม กันสาดแท้รอบคัน ด้านท้ายเป็นกระบะแม็กไลเนอร์ใหม่ๆสะอาดๆ สามารถบรรจุของสัมภาระได้เยอะ พร้อมลุยทุกการเดินทาง ไฟท้ายสว่างสว่างสวยๆ เป็น Open Cab เปิดได้ทั้ง 4 ด้าน ภายในเรียบหรูเบาะผ้าสีดำ ใหม่ๆ สะอาดๆ ทรงสปอร์ต โอบรับสรีระได้เป็นอย่างดี พวงมาลัย power เครื่องเล่น DVD CD MP3 เกียร์ manual 5 สปีด ABS Airbag รองรับระบบไฟฟ้ารอบคัน เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี สภาพใหม่ๆ เดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมใดๆแน่นอนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ รถสวยถูกใจใช่ไหมคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจของเราได้เลยนะคะ ที่เอกออโต้คาร์สาขาพัฒนานิคมลพบุรี เอกออโต้คาร์สาขาเมืองสระบุรี และเอกออโต้คาร์สาขาเมืองลพบุรีนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเอกออโต้คาร์รถมือสองกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ